เพราะความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมคือพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญรุ่งเรือง วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงมุ่งส่งเสริมวิชาชีพวิศวกรรมทั้งด้านการศึกษา งานวิจัย และการพัฒนาความรู้ทางเทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพทางวิศวกรรมในระดับสากล เพื่อพัฒนาทักษะทางวิชาชีพให้แก่วิศวกรไทย วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นองค์กรหลักที่ดำเนินกิจกรรมด้านวิชาการให้ความช่วยเหลือทางด้านวิศวกรรมต่อภาครัฐและเอกชน ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้สร้างผลงานสำคัญไว้อย่างมากมาย อาทิเช่น เป็นผู้ผลักดันให้เกิดพระราชบัญญัติวิศวกร สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นหนึ่งในสมาชิกสมาพันธ์สมาคมวิศวกรอาเซียน หรือ อาร์ ซี โอ จัดทำมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย จนได้รับการยอมรับและนำไปใช้งานในระดับประเทศ และมุ่งมั่นพัฒนามาตรฐานทางวิชาชีพวิศวกรรมอย่างต่อเนื่อง ออกแบบอาคารเรียนพระราชทานต้านแผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงราย เป็นผู้ก่อตั้ง Federation of Engineering Institutions of Southeast Asia and the Pacific โดยการสนับสนุนของ ยูเนสโก วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เกิดจากการรวมสมาคมนายช่างแห่งกรุงสยาม และก่อตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระราชอิสริยยศในขณะนั้น เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์ในการก่อสร้างอาคารวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบห้า ปีที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ทำหน้าที่เป็นเสาหลักทางด้านวิชาการและวิชาชีพวิศวกรรมที่ทันสมัยให้แก่ประเทศ เป็นหน่วยงานหลักที่ให้คำปรึกษาชี้แนะแนวทางในการแก้ปัญหาทางด้านวิศวกรรมให้แก่สังคมมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ที่สร้างความภาคภูมิใจไว้อย่างมากมาย อาทิเช่น กิจกรรมโครงการวิศวกรอาสาลงพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือในเหตุภัยพิบัติต่างๆโดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดให้มีการขึ้นทะเบียนวิศวกรที่มีจิตอาสาจากสาขาวิชาต่างๆและจัดตั้งเป็นศูนย์เพื่อส่งเสริมให้วิศวกรอาสามีองค์ความรู้และความพร้อมในการลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนให้คำแนะนำทางด้านวิศวกรรมให้กับประชาชนและวิศวกรท้องถิ่นเพื่อนำความรู้ไปใช้ในการซ่อมแซมอาคารได้อย่างถูกต้องตามหลักวิศวกรรม กิจกรรมคลินิกช่างพบประชาชนโดยวิศวกรอาสา ให้บริการคำปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับอาคารบ้านพักอาศัยและสิ่งก่อสร้างต่างๆกับประชาชนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และจากเหตุการณ์ สิบสาม เยาวชนและโค้ชทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และทีมวิศวกรอาสาได้เข้าร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจสำคัญระดับโลกที่จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ตลอดไป นอกจากนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ยังส่งเสริมให้สมาชิกขึ้นทะเบียนวิศวกรอาชีพอาเซียนเพื่อให้วิศวกรไทยสามารถทำงานในกลุ่มประเทศอาเซียนได้รวมถึงพัฒนาระบบฐานข้อมูลสมาชิกและระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เพื่อให้สมาชิกเข้าถึงบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งพัฒนามาตรฐานวิศวกรรมที่มีอยู่ให้ทันสมัยและเพิ่มจำนวนมาตรฐานวิศวกรรมให้มากขึ้นเพื่อนำไปสู่การใช้ในงานวิศวกรรมอย่างแพร่หลาย เพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้จัดทำเอกสารวิชาการหนังสือนิตยสารทางวิศวกรรมเผยแพร่ให้ความรู้แก่วิศวกรและประชาชนทั่วไปดังพันธกิจที่ว่า ปฏิบัติวิชาชีพอย่างมีคุณธรรมสร้างสรรค์งานวิศวกรรมอย่างมีคุณภาพใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าตระหนักว่าต้องรับผิดชอบต่อสังคม ความสำเร็จของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดความมุ่งมั่นทุ่มเทแรงกายแรงใจจากอดีตนายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ทุกท่าน ที่นำพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ และคณะกรรมการอำนวยการปัจจุบัน ยืนยันจะสานต่อภารกิจองค์กร เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนแก่สาธารณชนสืบไป
องค์กรของเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับมาตรฐานทางวิชาชีพของวิศวกรไทยเราให้ก้าวสู่ระดับสากลนะครับ ขอเรียนเชิญวิศวกรทุกท่านนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาองค์กรที่เป็นองค์กรกลางนะครับที่เป็นที่พึ่งนะครับของวิศวกรด้วยกันและประชาชนรวมถึงภาครัฐเมื่อถึงคราวที่เกิดภัยพิบัติหรือความต้องการตอบปัญหาทางด้านงานวิศวกรรมเมื่อสมัครเป็นวิศวกรอาสาแล้วเราเองก็จะมีการพัฒนา องค์ความรู้ของวิศวกรอาสาเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหาหรือไปตอบโจทย์ปัญหาของกรณีเกิดภัยพิบัติหรือปัญหาที่เกี่ยวกับงานทางด้านวิศวกรรมนะครับขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาทักษะและรักษามาตรฐานวิชาชีพทางวิศวกรรมต่อไปเพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และจะทำงานเพื่อสังคมตลอดไปอย่างไม่หยุดยั้งดังคำขวัญของหน่วยงานที่ว่าวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หลักนำวิศวกรรมที่พึ่งประชาชน